ALLSTAR พากย์มังงะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
เลเวลของ dungeon นี่มันต่ำไปนะ ถึงเงินกับไอเทมจะ drop ดีก็เถอะ แต่มันก็ไม่ได้เพิ่มค่าสถานะให้ผมมากนัก ใครมันเป็นคนสร้าง dungeon แห่งนี้กันนะ โห แบบนี้ก็มีด้วยแฮะ นั่นมันไม่ปกติเลยนะ ก็คงใช่แหละ งั้นเรากำลังแย่ใช่ไหม ไม่หรอก ไม่ใกล้เคียงเลย โนม ขุดดิน ได้เลย ในฐานะผู้ใช้มานา ข้าขอสั่งเจ้า จงลุกไหม้และแผดเผาตามเจตจำนงของข้า ไฟกัมปนาท ยังดีที่ลิ้นของผมไม่พันกันซะก่อน ในการใช้ skill ผมต้องจำคำร่ายทั้งหมด ซึ่งมันน่ารำคาญนิดหน่อย สอนมานาเกียว การฝึกนี่ช่วยได้เยอะจริงๆ โนม ลมไอเทมมาทีสิ ค่ะ อะไรกันเนี่ย ไม่มีความสามารถ ไม่มีพลังพิเศษ แถมยังคุณภาพต่ำ จริงเหรอเนี่ย แต่จะขว้างทิ้งไปเฉยๆ ก็ไม่ได้ด้วยสิ เฮ้ย หวังว่าจะขายได้นะ ทางออกอยู่ทางโน้นแน่ ไปกันเถอะ ค่ะ เธอกำลังสนุกอยู่เหรอโนม ใช่แล้วใช่แล้ว สนุกมากเลย แล้วเวลาว่าง เธอทำอะไรเหรอ ฉันหลับ หลับเหรอ ใช่แล้ว หลับเหมือนเด็กๆเลย เราทุกคนเลย หือ วิญญาณไม่ใช่มนุษย์ แต่ก็ยังมีสติปัญญา อาจารย์ลูริเคยบอกผมว่า ปีศาจก็คือวิญญาณที่มีปัญญาระดับสูง แน่นอนว่ามันถูกสร้างมาจากวิญญาณมนุษย์ ผมเลยเข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงได้พูดเหมือนมนุษย์ แต่ว่าโนมสามารถคิดเองได้อย่างไร แล้วเธอรู้สึกยังไงกับการตื่นล่ะ สนุกไง แค่สนุกเหรอ ใช่แล้ว และการได้ตื่นขึ้นมา มันสนุกมากเลยล่ะ งั้นเหรอ เธอรู้สึกดี เวลาที่เธอตื่นขึ้นมาสินะ เข้าใจแล้วล่ะ ไอ้นี่ฉันก็ชอบนะ ลูบหัวนะ ใช่แล้ว ฉันชอบมัน งั้นฉันจะทำบ่อยๆแล้วกัน จริงนะ ฉันดีใจที่สุดเลย ห้องอะไรกันเนี่ย โถงพระราชาเหรอ คุณได้เข้าสู่ห้องบอสชั้นหนึ่งแห่งเขาวงกต คุณไม่สามารถออกไปได้ก่อนจะจัดการกับบอส อย่างที่คิดไว้เลย ถ้างั้นนี่คือบอสของชั้นแรกสินะ โคโบคิง เลเวลยี่สิบเองเหรอ ไม่สิ ปกติแล้วบอสจะต้องแกร่งกว่า monster ทั่วไปในเลเวลที่เท่ากัน ใครก็ตามที่เล่นเกม อาร์ พี จี ก็จะรู้ดีว่าต้องใช้ปาร์ตี้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คน ในการล้มบอสสักตัว สังเกต อายุ สามสิบ Strength สี่สิบห้า เอกิ ห้าสิบหก Wit ห้าสิบหก Int สามสิบสาม Wis สี่สิบเอ็ด Luck สี่สิบสี่ Charisma หกสิบเจ็ด point ทั้งหมดศูนย์ ค่าสถานะรวมแล้วเกือบสามร้อยนี่มัน เลเวลยี่สิบจริงๆเหรอ แล้วไอ้ aura body กับผิวแข็งนี่อีก เข้าใจแล้ว ร่างกายของมันคงต้องแข็งมากๆแน่ แถมค่า defense ยังสูงอีกต่างหาก แถมยังมี skill พละกำลังของเฮอร์คิวลิสอีก มันต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าฉันจะจัดการมันไม่ได้ แน่นอน ผมมีทางรับมือ ช่องเก็บของ